มาแล้ว มาแล้ว โอ้เต็มเลยครับเต็มเลยเราไปลุ้นต่อ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามายามรอบกันนะครับรอบที่แม่น้ำน่าน อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอ้ปลากดครับปลากดมาอีกแล้ว วิถีชาวบ้านนะครับนี่นะครับปลานะครับปลา ทั้งยามรอบ ใส่รอบทั้ง ดักข่ายนะครับ ได้ปลากดหนึ่งตัว ไซส์กำลังพอดี นี่นะครับไซส์นี้ แข็งมากเลยครับนี่ใหญ่มากเลยปลากดคังแล้วมั้งนี่
กดครั้ง
อุ้ย เงี้ยง ปลากดคัง เหยื่อก็ใช้ปลาเน่าๆตายลอยตามแม่น้ำนะครับไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับโอ้ ตัวกำลังงามนะครับตัวนี้ นี่ครับหนึ่งตัว แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ไปอีก วิธีใส่ของพี่เขาก็โยนลงน้ำเลยตุ้ม เราจะอยู่ไงช่างมัน เราเชือกมัดไว้ เราไปลุ้นต่อ ไปก่อน โอ้มีหลายอันมีสองอันมีเชือกสายมา ผมถึงว่าเอ๊ะทำไม ของพี่เล่ทำไมเชือกลอกรอบอะไรยาวจังเขาทำกันอย่างนี้นี่เอง ผมก็ไม่เคยนะ
อืม
มีแต่ มีแต่ดักรอบก็ปักไว้เฉยนะ
อ่า ไอ้ไอ้รอบไอ้รอบเลาะที่มีสวกนี่
อ๋อ
รอบยืน
เสื้อเจ็ดกันด้วยเข้ารถนี่ตัดตายแล้ว ป่าเต็ม
เข้า
ไม่เข้า นี่รอบยืน นี่อันนึงมันลุ้นกัน
เราจะพวกลักขโมย
มันไกลเหรอ่ะ
อืมเราจะพวกลักยาม
<laughs> ลักยาม ไม่มาทำเองแต่มาลักของคนอื่นเนี่ยนะ
อ่า
โอ้โหล อย่างนี้ก็มี
เราก็หาไว้ทั้งหน้าเรา
ปักเบ็ดได้ไหมไม่พี่อย่างเงี้ย
ได้ข้างหลิงเนี่ยนะเอาลูกปลาไอ้ ปลาดุกเกี่ยวขึ้นโอ้โหปลาใหญ่ๆใหญ่ นี่เราไม่ค่อยมีเวลาแค่นั้น
เนี่ยก่อนเดี๋ยวผมออกจากงานก่อน
โอ้ยถ้า นั่นมีทุนมีอะไรมาหากินไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วก็ได้อยู่บ้านนอก
ชอบผมชอบ
อยู่ใกล้แม่น้ำเลยก็
เดี๋ยวไป สวนทุเรียนทีหนึ่ง มาพรหมวิรามทีหนึ่ง
เออ
นู่นผมก็มีบ้าน ถูก
ใช่
ผมก็ไม่ได้ทำไว้หรอกผมก็ไม่ได้ไปทำให้มันเสียเงินเสียทองไม่ได้อยู่ตอนนี้ ไปก็นอนบ้านย่าบ้านอา
อืม
เดี๋ยวผมจะไปทำสวนทุเรียนเนี่ย เพราะว่าที่ปลูกทุเรียนได้ด้วยอาปลูกได้ผลแล้ว
อืม
โลละร้อยห้าสิบจากสวนนะ
โอ้ ทำงานเก็บเงินไว้พอแล้วก็กลับมาบ้านสบาย
ดูบรรยากาศ
หากินขยัน
มาแล้ว มาแล้ว โอ้เต็มเลยครับเต็มเลย
มีสามตัว
โอ้สี่ต้น
อามสี่ตัว
มีตัวเหรอ
นี่ครับ ดูใกล้ๆ ปลากดคัง
โอ้เงี้ยง
โอ้ตัวนี้ สวยอะ รอบยืน
ระวังมองมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาออกยังไงครับเดี๋ยวพี่เขามีเทคนิค ไอ้จับไม่ลำบากหรอกลำบากที่เงี้ยงมัน
อืม อ๊อฟ
โอ้โห ดูครับตัวนี้ไซส์ประมาณ ตัวนี้ประมาณครึ่งโลได้พี่
ไอตัวนี้โลกว่าเนี่ย
เหรอโอ้โลกว่าเลย
อืม
คิดดูว่าโลละเท่าไหร่
ขายแปดสิบ
ขายแปดขายบ้านแปดสิบใครสนใจติดต่อได้นะครับ พี่เบอร์โทรอะไรอ่ะ
อ่ะ
เบอร์โทรอ่ะ
เปิดโทรสุดพิษเหรอ
ครับ
แต่ขายน่ะ
เอ๊ะก็บอกเบอร์โทรไว้เผื่อเขาโทรมาติดต่อใกล้ๆเขาก็สั่งได้บอก
อ๋อ
เขาจะลงไว้นี่ให้ เบอร์อะไรล่ะบอก
เอ่อศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
แปดสามสี่
แปดสามสี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับ โทรมาสั่งได้นะครับเสาร์อาทิตย์ ไซส์ใหญ่ๆนะครับปลากดคังนี่ ปกติเขาขายโลละร้อยนะ โลละร้อยโลละแปดสิบ
อืม
กันเอง
ต้องพยายามดูนี่
ถอยก่อนถอยก่อนดูนี่ก็ไซส์นี่ครับ โลกว่าๆนะครับปลากดคังนะครับ เปิดร้านอาหารนะ
แม่เข้าท่าเลย
แม่ เปิดตรงนี้ได้ไหม
ต้มยำนะโอ้โห สุดยอดแล้ว แล้วลองไปรุ่นนี้อีกสักสองลูก เผื่อจะได้